สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮามาต๋ามถนนอันสายสันก๋ำแปงแม่ออนนะครับ เฮาจะไปน้ำพุฮ้อนเนาะ แยกไปตางน้ำพุฮ้อนตางซ้ายมือนะครับ แยกเข้ามาหน้อยเดียวนะครับ เฮาก็จะหันป้ายน้ำพุฮ้อนรุ่งอรุณ น้ำพุฮ้อนสันก๋ำแพงอย่างนี้นะครับเนาะ เฮาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะหันว่าตรงนี้จะเป๋นกาดนะครับ เป๋นกาดสหกรณ์นะครับ แล้วก็ตางขวามือนี่ก็จะมีอันเป๋นห้องแถวนะครับ ก็มีคนแม่ออนไปแนะนำฮ้านอร่อยอร่อยนะครับ ว่ากิ๋นข้าวตอนตี้ไหนดี เปิ้นก็ว่ามาลองมาฮ้านนี่ดูนะครับ เป๋นฮ้านน้อยๆ อยู่บริเวณห้องแถวนะครับ เฮามาเจอแล้วครับ เป๋นฮ้านลาบเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปกับ gotrivogo วันนี้เฮามาฮ้านลาบลุงตาลครับ ลุงตาลลาบขมเนาะครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ ร้านเรียบง่ายแบบบ้านๆ นะครับ ดำเนินก๋านสองคนตายายนะครับเนาะ ก็จะเห็นว่าฮ้านเปิ้นก็เรียบร้อยสะอาดดีนะครับ เครื่องปรุงอะหยังทุกอย่างนี่ก็มีฝาปิดเหียอย่างดีเลยนะครับ ป้อครัวก็ใจ๋เย็นนะครับ แต่ว่าบ่ได้เป๋นคนจ๊านะครับ ใจ๋เย็นแต่ว่าเนียนนะครับเนาะ <laughs> ชำนาญก๋านในก๋านปรุงจิ๊นลาบนะครับ ก็ไปขอแยงผ่อเปิ้นนะครับ ลองดูฝีมือลาบมันสักหน่อยนะครับ โอ้ ฟังก้าเสียงยำจิ๊นลาบนี่ก็แน่นใจ๋เลยนะครับ เสียงหนักแน่นแต่ว่านุ่มนวลนะครับเนาะ อย่างอี้นี่มันจะเข้าเนื้อกั๋นดีแต๊ๆ นะครับ ต๋อนเปิ้นโกนนี่กลิ่นเครื่องเทศนี่มาหอมขึ้นเลยนะครับเนาะ ตางฮ้านก็มีผักสด มีสมุนไพรต่างๆ ตี้เป๋นเครื่องเคียงนะครับ เป๋นผักแก้มอะเต๊อะ มีตึงตี้เป๋นยอดกอกพ่อง มีตี้เป๋นเล็บคุดพ่อง ก็หลายอย่างอยู่นะครับ มาเอนจอยกั๋นครับ วันนี้เฮาสั่งอันแก๋งอ่อมมานะครับเนาะ ลองจิ้มแก๋งอ่อมของเปิ้นเหียอย่างนะครับ แล้วก็มีลาบคั่วนะครับ เป๋นลาบควายคั่วเนาะ อันนี้เฮากิ๋นดิบบ่ได้นะครับ จะได้กิ๋นก้าสุก ก็เลยสั่งคั่วมาเนาะครับ แหมอย่างก็คืออันนี้แบบดิบเนาะครับ มีคนไปตวยแอดมินสองปันเปิ้นมักดิบเนาะครับ ก็เลยสั่งลาบควายดิบมานะครับ มาลองกั๋นเนาะ ปริมาณของอาหารตี้เปิ้นหื้อมาก็นับว่าบ่น้อยเลยนะครับ จานบ่าเล่นเต็มๆ จานเลยนะครับ กิ๋นได้อิ่มเลยนะครับ จานใหญ่ขนาดนี้นะครับ บางตี้นี่มีน้อยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นี่ โอ้ มีคนใค่อยากลาบแก่นะครับ กุยลาบเสียงดังสับสับสับนะครับ โธ่ หัวแม่มือแดงไว้พู้นละครับ อันนี้ก็ลองจิมพร้อมกับอันเครื่องในเปิ้นนะครับ อย่างหมู่อันผ้าขี้ริ้วกับอย่างเนี้ยผมก็จ๋ำบ่ค่อยได้ <laughs> ลาบเปิ้นก็มีกลิ่นบ่าแขว่นนะครับ มีกลิ่นเครื่องเทศเด็ดดีอยู่นะครับ แล้วก็เป๋นลาบขมนะครับ โอ้ ขมก่ำลังดีนะครับ บ่ใจ้ขมขื่นเลยนะ อันนี้ขมหวานก่ำลังดีนะครับเนาะ กิ๋นกับหมู่อันเครื่องตี้เปิ้นโรยหน้ามาครับ อย่างหมู่อันหอมเจียว หมู่อันกากหมู อะหยังนิดๆ หน่อยๆ ตี้มันโรยมาเนี่ยนะครับ ก็ทำหื้อเพิ่มรสชาติขึ้นจัดดีครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็ข้าวนึ่งกั๋นเนาะครับเนาะ เวลากิ๋นลาบนี่นะ ถ้าบ่มีข้าวนึ่งนี่ใค่จ๋างๆ <laughs> เอาข้าวนึ่งข้าวกุ้ยนะครับ ปะโธ่ มันตึงเปิงกั๋นแต๊ๆ นะ เคี้ยวนุบนับนุบนับนะครับ ลาบกับอันข้าวนึ่งนี่มันตึงเข้ากั๋นดีแต๊ๆ ครับ กิ๋นลาบบ่มีผักมันก็ยังได้อยู่นะครับ ลองกิ๋นกับยอดกอกส้มๆ หน่อยนะครับ ก็เพิ่มรสชาติ บางตี้เปิ้นก็ใจ๊เป๋นมะเขือส้ม อันนี้ก็มีอย่างอื่นตวย ถ้าก็เป๋นหมู่อันเล็บคุดนี่ก็จะได้แบบมันๆ หน่อย ก็ว่าจะลองกิ๋นแบบเกาหลีนะครับ วันนี้ลองกิ๋นแบบเกาหลี เอาผักมาใส่กับจิ๊น แล้วก็ใส่ปากเลยนะครับ บ่ได้เอาข้าวนึ่งข้าวโค่ยเนาะ มันก็ได้รสชาติไปแหมแบบนะครับ มันก็จะมีความสดชื่นของผักมาหน่อยนะครับ เฮาลองอันแก๋งอ่อมเนื้อนะครับ ก็รสชาติเข้มข้นดีนะครับ ก็จิ๊นของเปิ้นนี่ก็บ่เถิงกับละลายในปากนะครับ แต่ปอเคี้ยวน้อยๆ เนาะครับเนาะ แก๋งอ่อมตี้เปิ้นนี่ก็บ่มีเครื่องในนะครับเนาะ บ่มีเครื่องในเป๋นไส้เป๋นหยังมา มีก้าจิ๊นนะครับ มีเอ็นนิดหน่อย แล้วก็มีอันหมูเลือดนะครับ ใส่มาก็รสชาติเข้มข้นดีครับ เฮาสั่งมาแหมจานนะครับ ก็เป๋นซ่านะครับ วันนี้บ่กิ๋นซ่าดิบเนาะ เอาหมอกซ่าส้ม ก็ว่าซ่าสะดุ้งนี่นะครับเนาะ ก็จะได้ความหวานของเนื้อชัดเจนขึ้นมาแหมน้อยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรขมๆ นะครับ โอ้ จัดเหมาะเหมือนกั๋นนะครับ ซ่าส้มนี่ถ้าเป๋นฝรั่งเปิ้นก็ฮ้องว่าเป๋นอันมีเดียมแรอยู่นะครับเนาะ ก็หมอกปอได้เคี้ยวสักหน้อยนะครับ เคี้ยวไปนุบนับนุบนับ ความหวานของจิ๊นก็จะออกมา วันนี้ตังฮ้านเปิ้นมีเมนูพิเศษหื้อนะครับ บุญลูกดินมาเลยนะครับ อันนี้เป๋นหน่อครับ เปิ้นมีหน่อไม้นะครับ เป๋นหน่อสดนะครับเนาะ เอามาต้มไว้หื้อนะครับ บอกว่าลองกิ๋นกับลาบดูก่อ ปะโธ่ แอดมินสองปันลองทันทีนะครับเนาะ แกะอันหน่ออย่างรวดเร็วนะครับ คนตังปู๊นเปิ้นตึงเก่งเรื่องหน่อเนี่ยนะ <laughs> นึกบ่เถิงว่าอันหน่อต้มนี่นะครับ จะกิ๋นแล้วเข้ากั๋นได้ดีกับอันจิ๊นลาบเนาะครับเนาะ โอ้ แอดมินสองปันดีอกดีใจ๋ บอกได้กิ๋นของลำนะครับ ลาบของเปิ้นนี่แสดงว่ามีฝีมือ เฮากิ๋นมาจัดเมินนะครับ ลาบเปิ้นนี่ยังบ่ไหม้เลยนะครับ บ่มีน้ำไหลออกมาเลยนะครับ ยังเข้มข้นเนียนเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ กิ๋นมากั๋นอู้กั๋นไป เจ้าของฮ้านนะม่วนๆ กะเดียวเสี้ยงลึงแล้วนะครับ ร้านลาบของเปิ้นนี่ก็เป๋นแหมร้านนึ่งตี้คนแม่ออนแนะนำนะครับ บ่ได้น้อยหน้าจากฮ้านอื่นๆ นะครับ เตียวออกมาหน้าฮ้านนะครับ ก็มาปะใส่ <laughs> น้ำหนังนะครับ เสียดายมาปะตี้ลูน ถ้าปะก่อนนี่จะไปกิ๋นกับลาบสักกำนะครับ น้ำหนังนี่ โอ้ บ่ได้กิ๋นเมินนะครับ แต่ฮ้านนี้เปิ้นมีเมนูอยู่สามอย่างนะครับ มีลาบ มีซ่า มีแก๋งอ่อมนะครับ ก็มีข้าวนึ่งเนาะ ฝีมือดีนะครับ ถึงได้ขายได้ตะอิ่งนะครับ มีก้าตะอิ่งก็ขายได้ ก็ต๊องอิ่มก็สบายใจ๋นะครับ ขอทุกท่านมีความสุข สวัสดีนะครับ จากลุงตรีโวครับ